เราได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ด้วยตัวตนที่แท้จริงของเรา คือ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในตำแหน่งปลอดภัยไม่ประมาท ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ความรัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม กับตัวของเราเอง กับซึ่งกันและกัน ประกอบธาตุเป็นสมบัติ ทั้งอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นสมบัติใหม่ๆที่ได้จากทำกิเลสที่ถูกเปลี่ยนเป็น BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ กิเลสที่อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ เมื่อเปลี่ยน BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปเป็นกิเลสหน่วยใหม่ๆ เข้าแทนที่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของในอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้ไม่เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ที่เป็นปกติ ไม่เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติเป็นของที่กิเลสได้ยึดพื้นที่จาก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครูบาอาจารย์ของเราให้เราพิจารณาอย่างละเอียด ให้รวบรวม เฉพาะส่วนที่เป็น บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็น ทั้งส่วนธรรม ส่วนธาตุ ที่เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ ดำรง ความเป็นยังอยู่ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ รับรู้ได้ถึงกิเลสที่อยู่ใน ช่วงของการ ถูกพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเกิดขึ้นมาก เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นโอกาส ได้รวบรวม รักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตาม การเปลี่ยน ทำกิเลสเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ กิเลสที่เป็นวิกฤต ของชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นโอกาสให้เรา ได้รุกเข้าหา เพื่อนำประโยชน์ ของเครื่องจักรพลังงานละเอียด ทำกิเลส มาปรับปรุงให้เป็นของ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในแต่ละ ความเป็นไป ของชีวิต ของคนสัตว์สิ่งของ ล้วนเป็นโอกาส รวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจาก การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เรา ได้ ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงไปพร้อมๆกับ ครูบาอาจารย์ของเรา ท่าน เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เดินทางไหลเวียน ครอบคลุมทั้งนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตรวจตราทุกตำแหน่ง รักษารวบรวมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในทุกวิกฤต ในทุกกรณีของการรุกเข้ามา ของกิเลส โลภโกรธหลง BARAMI 30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่เกิดขึ้นใหม่ๆ ที่ได้พัฒนาตัว ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ได้รวมศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ต้นแบบรวมจากธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด เกิดเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ ซึ่งเป็นงานหน้าที่ที่แท้จริงของเรา ที่ทำงานหน้าที่อาชีพ ด้วยตัวของเราเอง ซึ่งเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียด พัฒนาปรับปรุงประกอบเหตุ สังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก อดทน คือบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พัฒนาปรับปรุง ให้ดำรงความเป็นบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ได้ตลอดเวลา ยุติการเบียดเบียนเปลี่ยนไปมาของธรรมทั้งหมด ให้ธรรมทั้งหมด ได้พัฒนาตัวที่ได้จากธรรมทุกธรรม ให้รวมพัฒนาเป็นบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นธรรมที่พัฒนาถึงที่สุด เป็นที่สุดแห่งธรรม บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ใช้ร่างกายท่อธารธรรม บารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในการพัฒนาปรับปรุง ให้ธรรมทั้งหมด เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สร้างสมบัติ เป็นสมบัติร่วมกัน เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นสมบัติร่วมกันทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นงานหน้าที่อาชีพที่กิเลสปิดบัง ไม่ให้ทำได้อย่างสมบูรณ์ ล่อลวงยั่วยวนเล่ห์เหลี่ยม เพื่อให้ไปทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของกิเลส หลอกลวงใช้ร่างกายท่อธารธรรม บารมี 30 ทัศนี้ ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อธารให้กับกิเลส ใช้ ในการ ทำวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ครูบาอาจารย์ของเรา ได้นำ ให้เรา พิจารณาสังเกต ให้ได้สมบูรณ์อยู่ตลอด รักษาทานศีลสมาธิให้ปกติ ให้อยู่ได้ เป็นมาตรฐาน ตรวจสอบความผิดปกติ รุกเข้าหาความผิดปกติ เพื่อรวบรวม รักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากธรรม กิเลสที่สร้างความผิดปกติ เป็นโอกาส ให้เรา ได้สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา ให้เราได้นำ ซึ่งกันและกัน ทุกท่อธารธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นปกติเหมือนกับเรา ที่ได้ต้นแบบจากครูบาอาจารย์ของเรา โดยการ พิจารณาสังเกต ตัวตนที่แท้จริงของเรา ให้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปพร้อมๆ กันทั้งนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ที่แท้จริงของเราร่วมกันต่อจ้ะ